เหมือนกับที่ท่านรองมาเป็นประธานเมื่อเช้าบอกว่า เราจะสร้างเครื่องมือเพื่อป้องกันการทุจริตหรือเราจะสร้าง ตัวเราให้เป็นกลไกในการป้องกันการทุจริต
จังหวัดสระแก้วจัดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมป้องกันการทุจริตในหน่วยงานภาครัฐประจำปี 2566 เมื่อวันที่ 9 มีนาคมที่ห้องประชุมบอลลูมโรงแรมเดเวโลอรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว นายภูมิวัฒน์อุดมทรัพย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วประธานเปิดอบรมโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและป้องกันการทุจริตในการดำเนินงานภาครัฐประจำปี 2566 พร้อมมอบนโยบายด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของจังหวัดสระแก้วแก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐให้ประพฤติปฏิบัติตามมาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมและเป็นแบบอย่างที่ดีควรแก่การไว้วางใจและเป็นที่เชื่อมั่นของประชาชนและสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐและการประเมิน ITA ลดโอกาสการทุจริตในการปฏิบัติงานโดยมีผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้าราชการและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในราชการบริหารส่วนภูมิภาคจำนวน 33 หน่วยงานและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 66 แห่งของจังหวัดสระแก้วเข้าร่วมซึ่งได้รับเกียรติจากนายเกียรติศักดิ์จันทราประธานกรรมการจริยธรรมประจำจังหวัดสระแก้วอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเจ้าหน้าที่จากสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสระแก้วเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการอบรมพร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
งานในสังกัด
นายภูมิวัฒน์อุดมทรัพย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วกล่าวว่าจังหวัดสระแก้วกำหนดนโยบายและมาตรการป้องกันการทุจริตบูรณาการความร่วมมือป้องกันการทุจริตกับทุกภาคส่วนเน้นย้ำการปฏิบัติหน้าที่ราชการเปิดเผยข้อมูลถูกต้องตามระเบียบกฎหมายตรวจสอบได้พร้อมบริการประชาชนเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร
กระทรวงมหาดไทย ท้องถิ่นด้วย เวลาท่านจะซื้อคอมพิวเตอร์ท่านต้องไปผ่านคณะกรรมการชุดเนี้ย ซื้อคอมพิวเตอร์ซื้อกล้อง CCTV ทั้งหลายแหล่เนี่ย ทุกวันนี้เรื่องของการทุจริตนะครับ มันมี เยอะแยะมากมายนะครับ มีเยอะแยะมากมาย มันมีช่องให้ทุจริตมากมายนะครับ ถ้าวันสองวันนี้ใครติดตามข่าวต่างๆ
นายเกียรติศักดิ์จันทราประธานกรรมการจริยธรรมประจำจังหวัดสระแก้วกล่าวว่าราชการจะต้องยึดมั่นคุณธรรมจริยธรรมในการปฏิบัติงานยึดมั่นสถาบันหลักของชาติซื่อสัตย์สุจริตมีจิตสำนึกที่ดีมีความรับผิดชอบในหน้าที่กล้าตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมีจิตสาธารณะมุ่งสัมฤทธิ์ผลของงานซึ่งเป็นไปตามพรบมาตรฐานทางจริยธรรมภาครัฐ ด้านปปช.
ผลคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ
ประจำจังหวัดสระแก้วกล่าวว่าจากข้อมูล 1 ตุลาคม
ตอนนี้ ITA จริงๆเนี่ย
2565 ถึง 28 กุมภาพันธ์
ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2556 แล้วปี
2566 พบว่ามีเรื่องกล่าวหาร้องเรียนเข้าสู่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสระแก้วแล้วจำนวน
ค่ะแล้วทำไม พอมาถึงเจอปปช.
31 เรื่อง ซึ่งเป็นเรื่องปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบจำนวน 17 เรื่องเรื่องจัดซื้อจัดจ้าง 4 เรื่องทุจริตโครงการ 5เรื่องเบิกจ่ายเอกสารเป็นเท็จยักยอกทรัพย์ปลอมแปลงเอกสารจำนวน
โดยลักษณะเรื่องร้องเรียนก็ไม่พ้นเรื่องปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ 17 เรื่องนะคะ มีการจัดซื้อจัดจ้าง 4 เรื่อง
6 เรื่อง ซึ่งมีแนวโน้มสูงกว่าปีที่ผ่านมา
โดยลักษณะเรื่องร้องเรียนก็ไม่พ้นเรื่องปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ 17 เรื่องนะคะ มีการจัดซื้อจัดจ้าง 4 เรื่อง ทุจริตโครงการ 5 เรื่องนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของมีการปลอมเอกสารก็มียักยอกทรัพย์มี
ทุกอย่างในกระบวนการของ ITA เนี่ยมันทำเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติแล้วก็สังคม
เราอยู่ในประเทศไทยนี้นะครับ เราจะสร้างบ้านแปลงเมือง โดยที่จะให้ปัญหาเนี่ยมันหมดไปแล้วครับ แต่ทำยังไงที่จะให้มันลดน้อยลงนะครับ โดยที่ส่วนเราเนี่ยตัวเราเองไม่ไปเป็นส่วนหนึ่งของการกระทำผิดตรงนั้นนะครับ นี่คือสิ่งที่เราคาดหวัง
ดุลยศักดิ์ ชัยรัตน์ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้ว รายงาน